ปรารถนาเสิ่ใดเขาให้สําเร็จต่อความมุ่งมั่นปรารถนาล่ำดวยสจัลทันใช้ในการสร้างบุญสร้างมโนมีสุภาพร่างกายแข็งแรงตามติดตามไปตลอดทุกบุคชาติตามทางหนึ่งที่สุดแห่งธรรมเกิดนิพพานปัตะโยโหตุสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิยะถาบริวหาปุราปาริปุรนณติสากรังเยบมีวะหิตตทินังเปตาลังอุปกะปติอิจิตังปจิตังตุมหังกิปเมววสมิชัตรูสเพบริณตุสักกปาจันโทปนัโโสยะถามณิโชติรัตโศยะถา สัพพิติโยวิบัตจันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตวัตวันตรายุสุขีติขายุโกภวะอภีวาชนสีริสนิจังบุทถาปจายโนจัตตารุธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุข oh um, mm ังภะรังด้วยสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตตนังธรรมรัตตนังสังฆรัตตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุรสีติสังฆสัทธมักันธานุภาเวนะปิดตกัตยานุภาเวนะ จินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลกาสัเพเตภัญสเพเตอันตรายะสัเพเตอุปัตตวะสเพเตรมินาสเเตวมังราวินาสันตุอายุวัธนวัสิริวัยวัละวัวนวัสุขวัตุสัพพาทุกกยเวาโกาสตุจุปัวานกตรายปวินาสันตุจเตัสสยสิทธิังลาภังโสิะกัสุขังปรังสิริอายุจะวโจะคังุิจะยวัวัสจักอายุจะชีวะสิทธิวนตุเต พระวัตุสัพพมังการังดักขันตุสัพพปเทวตาสัพพุทธาสัพพธรรมาสัพพสังฆารนุกพาเวนัสธาสุทธิภักวันตุเตอานจะโคทะกีนาทินนาสร้างคำหิสุปฏิทิตาธิคารตังหิตาญาสธานาโสอุปการปฏิโสยติธรรมโมจะยังนิทัสีโตเปตนาปูชาจักกตาอุลลาลาภัลันเจปิกุนัมมนุปตะหินังกุมเฮหิปุญยังปัสุตังอนัปปกกันเต ทุกขปตตาจันนิทุกขาปยาปตตาจนิพยาโซกาปตตาจนิโซกาหุนตุสเพปิปานิโนหิตาวตาจกกัมเหหิสัมปตังคุญญสัมปตังสัพเพเทวาอนุโมทันตัวขอในสงฆ์พภูมิมีตรงแผ่ขยายไปยังทุกพระองค์ทุกองทุกท่านมหาปุญญาจารย์ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ทุกองทุกท่านมีธรรมนะครับบุพการีย่อดแต่กลองของการพระองค์พิมิสัยผู้รู้มีผู้ทำผู้บุญ สัพสัตังหลายรูปทรงีญาณสัพสิทภูมิมงคลเทเทวะเทวานารฟ้าทั้งหกชั้นฟ้ายี่สิบชั้นฟ้าสิบหกชั้นฟ้าสิชั้นี่ชั้นมดันตทุกองสัพพัตทังหลายรูสัพสิท์ภพูมินักที่เกี่ยวข้องเจ้าและไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าก็ตามจงมีส่วนในมหาส่วนผลมีทั้งในครั้งนี้ในชาตินี้นะุทธเจ้าตนทรนรันงด้นิพพนปรยัวโตสาธุสาธุสาธุกนมงาม